แล้วไอ้วันนั้นล่ะ เตะต้นปลงมาไอ้ขี้ตุงก็ เตะมาไอ้ขี้ตุงก็เห็นว่าไอ้ขี้ตุงแล้วก็ได้ผัดบุ้ง ถึงกันนี่ทอดผักบุ้ง ไอ้นั่นไม่พรือล่ะ มันก็กินได้เลย ผักบุ้งนั้นเบื่อเข้าแขกแล้วล่ะ แล้วผักบุ้งมันเข้าแขกพรือ มันก็ตัดปลายล่ะ โอ้ นั่นลาวกันเลย นิ่งแหละ แต่มึงไม่รู้เรื่อง มึงอย่าไปแหลง มึงได้แหลงเรื่องแขก มึงจึงศึกษากับกูดิ ไม่นั้นมึงอะรู้เรื่องไหม แม่ แล้วแขกก็ได้มาโยตำในวัด มันไม่เรื่องว่ะ มาโยได้นักแหละ นี่ว่าก่อนหน้าแกจริงมึง ไอ้นี่ก็ไหว้สังทานเหรอ แล้วทำจังนั้น ถ้าทำเนื้อหมูแบบว่าเนื้อหมูอะไรคั่วเกลือกัน แหลมตก ไอ้มึงอย่าจะแหลงมาดิ กูมาโย กูมีเกียรติ กูมีศักดิ์ศรีแหละ ไม่มีศักดิ์ศรีตรงไหน ไม่มีศักดิ์ศรีพรือมึงแล แต่เวลาก็มีงานมีการมาเลยก็ทำไร กูตามที่ก็พาตู้พาเต็นท์นั่น ไม่เห็นนี่ เนี่ยก็พามาเลยอะ มาก็ต้อนรับโบเรา มาก็ต้อนรับแขก ที่บอกเนี่ย แกมีโบจูเบยปล่อยหนังดอกล่ะ โอ้ เออ จริง นี่ อันเวลามันก็ทำงานทำการ มึงแลก็แกงวัวแกงควายขึ้น กูถามว่า อันก็แกงขึ้นไปถึงกะลักกะลุยล่ะ อันเมื่อก็แกงก็ต้อนรับแขก เมื่อโบช่วยปล่อยแดกดอกล่ะ โอ้ มันก็จริงแหละครับ มันแหลงไกลๆ แหละ <laughs> ไอ้ของจริงอะไร มึงแหละกูรถแม่ เกินไปเจ้ะ กูโย กูมาโยแล้วกูไม่มีศักดิ์ศรี กูบอกเนี่ย มึงแม่เอ้ย มันเกินไปเจ้ะ เอ้ย กูมาโยในวัดมึงไอ้เจ้ะ นินทากูปะนูปะนีแม่ เมื่อกูมาคว้าสมบัติกูล่ะ กูมาดูแลมรดกกู ไอ้ไรมรดกกูวะ มะพร้าวเลย อันพร้าวสมบัติรู้ อ่ะ แต่ก็เรียกมะพร้าว มะพร้าวเบอ มะเบอแม่เราล่ะ ถ้าเป็นของสูจริงแล้วไซก็ไม่เรียกแม่พร้าวล่ะ โอ้ เออ จริง อันสูมาแกงวัวคั่วกลิ้ง มีงานมีการแกงวัวคั่วเป็ดกิน ถ้าไม่มะพร้าวแล้วสูแกงกับเปรตเลย ก็เราก็แกงส้มนั่น แกงส้มก็ต้องใส่มะขาม โอ้ นั่นลาว แต่ว่าตอนนี้เราก็ทำน้ำชุบเนี่ย ทำน้ำชุบก็ต้องใส่มะนาว ขนาดผักชุมนึกแลกัน ตุ้งต้องเอามะเขือเลย โอ้ ไม่ผักแดก แสดงว่าคำว่ามะ มะ มะ มันก็หมายถึงว่า เป็นสมบัติสูเพ สมบัติเราเพ มะปริง มะปราง มะขวง มะไฟ โอ้ แสดงว่าสมบัติสูเพ ของเราเพ มะระก็ของเรา ถ้าเป็นมะเร็งมะไร แหลงมา เมื่อแรกเดี๋ยวของเราบ่ได้ล่ะ <laughs> ไอ้พรือแลหน้าย่นเนี่ย พอแหลงโต้ก็ปานนั้น โอ้ แล้วกูแจ้งความมึงนั่นกว่าบ้าไปดิ นี่แจ้งความไรอะ ถ้าแม่กูตายด้วย พระสูแหละฆ่าแม่กู นี่พระไรอะ ฆ่าแม่มึงอะ พระไร แล้วกูแจ้งความเลย ถ้าก็แหลงว่ามามึงอะ งูขบใช่ไม่ใช่ ก็งูสูแหละ นี่ เลยงูไร งูพระอะไร โอ้ อย่าไป ไอ้ทองนี่ก็เบลอๆ มึงกัน มาโย กูโยกับมึงก็จริง มึงอย่าเที่ยววิพากษ์วิจารณ์ให้กูเสียหายหลายๆ จริงเลย พี่บอกเนี่ย แสดงว่าไอ้หลานบ่าวนี่มึง ที่กูถาม แสดงว่ามึงไม่ใช่มาเชียงใหม่แล้วครับ ผมมางานทำ แถวนี้มีงานพอจะทำไหมครับ งานกันลุยฮะ แต่ว่าคนเรานั่นแหละ ถ้างั้น ถ้าหากมีงานจริงๆ ลุงทองนำผมไปสมัครงานนะครับ ผมอยากจะได้งานทำ ไอ้สมัครมันสมัครได้ แต่ว่านั่นแหละหลานบ่าว มันจะต้องมีเส้น จะต้องมีเส้นสายด้วย ต้องมีเส้นมีสาย มึงถ้าบังเกิดว่าไม่มีเส้น ถึงไม่เส้นใหญ่ก็แบบผมมา มีหุ่นก็ยังดี หรือไม่นั้นก๋วยเตี๋ยวก็ได้ แต่ใหญ่จริงๆ ก็มาก๋วยจั๊บมาเลย สำหรับลุงทองเลยครับ ไอ้พวกเราระดับของเรา ทำไมเลยครับ ไม่เส้นนิดเดียวนี่ ต้องคิดมานาน เดี๋ยวเดินเปรตอยู่ปานนี้ไปเลย และอีกอย่างเนี่ย ผมอยากจะทราบว่าการที่เขาฆ่าท่านนายอำเภอนั่นแหละ มันเป็นความจริงไหมครับ ไม่ นายอำเภอแกถูกฆ่าจริงเลย แต่ได้ข่าวว่านายอำเภอตายถูกฆ่า ไอ้แกถูกฆ่า แต่ว่าคือว่า แกไม่ได้ถูกฆ่าไร ไม่ได้ถูกฆ่าเพื่อ แล้วแกตายทำไม แกถูกยิงครับ ไม่ต้องเลย ไม่รู้เรื่องมัน เพื่อนมึงก็ถามมาปะนูปะนี ปะนูปะนี ไม่ตายแกถูกฆ่า แต่ว่าแกถูกยิง แล้วไม่จริงเหรอ งั้นแล้วก็บ่แหลง ไอ้เราแหลงอยู่กับคนเหลียว มันนั่งอยู่ข้างหลังแล้ว แฮ่ฮ่า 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 อุบาทว์ละคนแบบนี้ก็บ่แหลง ไอ้หมอจริงนึงไอ้ที่เรานั่งแหลงอยู่กับแม่หม้ายเลย เขาเดินเฉียดนั่น มาแบบนี้กัน โอ้ ทอง ยังชั่วแล้ว ถ้าเป็นตำรวจ ถ้าว่าบงหล่อ อุบาทว์ละบัดนี้ เกลียดตรงหน้าเลย ทำจนเสียหายหมด แสดงว่าลุงทองนั่นแหละ อันแหละกับนายอำเภอตายเนี่ย ก็ตายแล้วแล้ว แต่ว่าผมอยากจะทราบว่าใครที่ไหนฆ่าท่านนายอำเภอ ลุงทองพอจะรู้ไหมครับ ลุงทองพอจะรู้ไหมครับว่านายอำเภอถูกฆ่า ฆาตกรผู้นั้นเป็นใคร ลุงทองทราบไหมครับ ไอ้โรคนยิง ลุงทองเห็นเลยครับ เห็น นี่ที่มากันนะ มึงเห็นว่าใครฆ่าท่านนายอำเภอ ถ้างั้นก็ดีแหละครับ ผมจะนำลุงทองนี่นะ ไปแจ้งความต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจบ้านเมือง เนี่ยมึงเดือดร้อนนะเนี่ย ตรงกี่บอกเนี่ย มึงเห็นคนแรก มึงเป็นพยานปากอีกนั่น เนี่ย กูบอกเนี่ย แสดงว่าลุงทองเห็น ลุงทองจะต้องเป็นพยานนะ ให้กับผมนะครับ ลุงทองไปกับผมเดี๋ยวนี้นะครับ ไปแจ้งความต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจ กลานบ้าคน ลุงทองต้องไปสิครับ ไม่ไป ไหนลุงทองว่าลุงทองเห็นเนี่ย ก็เห็นแรกนู้เลย ไอ้นี่ไม่แล้ว นี่กี่เปรตอะ แรกนู้มันเห็น ไอ้นี่ไม่เห็นกันเสียแล้ว มันก็ไม่แล้วเลย ลุงทองจะต้องไป โอกาสที่ลุงทองสารภาพกับผม ลุงทองจะต้องไปแจ้งความต่อเจ้าหน้าที่บ้านเมือง กลานเปรต นี่แหละคนดีหมด เพราะไรบ้านเรา คนเราทำดีไรไม่ได้ แต่เว้นไรเดือดร้อน คนเห็นคนแรกเดือดร้อน อันคนบ้านเราดึงแลบ่ ขี่รถเครื่องมาสองคนผัวเมีย มาถึงไอ้บ้านนั้นเด็ดแยกหน้าพด รถชนแตกดิกๆ ผ่าไฟแดง เจ้าผัวหยุดแล เมียว่า ไม่ใช่เรื่องไรเรา เดือดร้อนเพราะเรา พอหลบถึงบ้านก็โทรมา รถชนลูกบ่าวเสียแล้ว เนี่ยเพราะไร เพราะเขามาหยุดแล คนเห็นคนแรกมีความเดือดร้อน แสดงว่าลุงทอง แต่หนูเห็นแต่ว่านี่กูไม่ไป แล้วก็ไม่แล้ว มันนานแล้ว เห็นพรือแล้วล่ะ ถ้างั้นลุงทองเนี่ย ออกจากสถานที่นี้ลุงทองจะไปไหนต่อ นั่งอยู่ตามเนี้ย เดี๋ยวนั่งตามหัวพาน นั่งแลรถผู้แทน โปร่งไปดู เบอร์ 8 ใส่เบอร์ 8 ใส่เบอร์ 8 กรมโชคตองเก้า ใส่เบอร์ 8 ใส่เบอร์ 8 ใส่เบอร์ แกตายกูแบบ เต็มตรอกเข้าไป โอ้ ใส่แดงไอ้ทองมันใส่ก้าวไกล เดี๋ยวแหลงมานะ เดี๋ยวแหลงมานะ เปิ้นเกลียดนะ ยินมึงซ้ำหมอใหญ่ กูซ้ำที่กูได้ยินมันตรอกกว่าป้าใส่แหลงแต่ว่าแล้วแต่เบอร์ 8 เบอร์ 8 ไม่ตาย เราควันก็เจ็บอยู่แล้ว แม่เอ้ยแม่ มันอีตายไปจ้ะ เดี๋ยวแค่นี้บ่รู้ตัวเดียวไปได้แล้วนี่ ผมนั่นแหละจะต้องเดินทางแยกทางลุงทองตรงนี้ แล้วไว้ไปไหน ผมจะต้องสืบเรื่องท่านนายอำเภอ เดี๋ยวปล้ำจนได้ตายนู่น บ้านเราก็ไม่โตแหลงอะ ไม่มีใครกล้าพูดอะ ไม่ใครโตแหลงนี่ ทำไมเลยครับ ถ้าใครเดี๋ยวแหลงเรื่องนี้แบบว่ามันกี้ ทึ่งทึ่ง อะไร ถูกยิงเลย โอ้ ขนาดนั้นเลยครับ อ๋อ คอยแล เอาแต่มึงก็จะปล้ำเรื่องนี้เนี่ย ก็ได้เดือดร้อน แต่ผมก็มีเวลาจำกัดนะครับ ผมจะต้องลาลุงทองแล้วก็บังสมอไปก่อนนะ ก็ไปนะ ก็ลุงทองคะ ลุงทองรู้ไหมว่าลุงทองนั้นปากลุงทองมีเสน่ห์ค่ะ หมอ ยันแม่มึงตรงเลยนะ คนหญิงมากเลียดไปกับเรา ว่าป้าไป อีบอยโรดเนี่ย อีตอนนี้ทำตามจิตนะ ทำไตต้นตีกูนี่ เหน่งแล้วแต่ปะ มึงแม่เอ้ย แม่ตัวอะไร 90 หัวดำใช่ไหมก่อน อีไปจิกรถเก๋ง โอ้ แต่ถ้ารถเก๋งเดี๋ยวยางแบนอยู่ละ เดี๋ยวล้อรั่วอยู่ละ ไม่ต้องก็เวอร์ คุยกันตั้งนาน ลุงทองไม่บอกนะคะว่าบ้านลุงทองอยู่ที่ไหน อีไปไหม อะไรเหรอคะ อีไปไหม อยากจะถามว่าบ้านลุงทองอยู่แถวไหนเหรอคะ เรินเนอะ อะไรเหรอคะ เริน บ้านเราก็เรียกว่าเริน ถ้าอีไปนั่นไปเสิร์ฟ ไปที่ว่าป่าในตรงนั้น ข้างบ้านเด่นจบมัน ไปถามว่าคนชื่อทองที่ทำงานประมงน้ำจืดนั่นอยู่พรือๆ อ๋อ แสดงว่าลุงทองนี่ทำงานประมงน้ำจืดด้วย มันแน่ ตำแหน่งอะไรเหรอคะ ทุ่งเบ็ด มา มือทุ่งเบ็ด มือนั่นตำแหน่งประมงน้ำจืดเป้ล่ะ โบทุ่งเบ็ดนั่น โบยกยุกยอ โบดักลันนั่น โบนั้น ประมงน้ำจืดเป้ นี่ถ้าหากไปเที่ยวบ้านลุงทอง ลุงทองมีอะไรเป็นของฝากบ้างเลยคะ ของเตือน เอาไหม ของเตือนประเภทไหนอะ ไอ้ของเตือน <laughs> กูก็มาเล่นกลางไปเปือนมามีไหม <laughs> เด็กจบเลย ของเตือนประเภทไหนเลยคะ ไอ้มันอีเป็นหยวกกล้วยเตือน <laughs> หยวกกล้วยเตือน โอ้ ไม่จริง <laughs> เอาแต่กูเลย <laughs> ตอนนี้แต่ส่วนใหญ่ อ๋อ ยังแตนแม่มปนแล้ว เรื่องไอ้ทองกูเลย บ้าหญิงบ้านักเลง เนี่ยไม่อ้อนได้เมีย ตั้งกี่ที่ปีของเราก้าวมึงได้เมียสักคนที แล้วไปหน่อย แล้วมึงบ้าหญิงมึงบ้าไซล่ะ หนุกดิ แล้วมันหนุกพรือ นี่แต่พอเกิดแต่โบแม่ไม้ มันว่าพรือเรียวกับบังทองเลยว่าพรือ ก็กูไม่เอา แล้วพันพรือแล้วบ้าไซที่ไม่เอา แล้วเอาไปหน่อย แล้วพันพรือแล้ว แล้วเคยกูหน่อย นี่มันเป็นพรือแล้ว ขาดไปตั้งนานแล้วนี่ โอ้ ว่าตกลงไอ้เจ้าโจนี่ไม่ดอ ตกลงกันแล้ว นี่มันเป็นพรือที่ได้ขาดกันแล้ว อ่ะ ดีแล้วกำแล้ว แล้วไปเลย นี่กับมึงนะโมนา กูบอกแต่ถ้ากูนึกกูจะบอก ไอ้ไรก็ได้ขาดได้มันเส้นหนมจีนแต่ละ คือปันเดนะ ไข่โกที่ได้ขาดสมัยนั้นนั่นคือมันแบบว่า บ้านเรานั้นก็รับรำวงนะ แบบว่ากำนันแกหลงผู้ใหญ่นี่ ไอ้ไรกำนันแกหลงผู้ใหญ่ มันเป็นไหนแล้วล่ะ คือว่ากำนันหลงผู้ใหญ่ นี่กูไม่เคยรู้ความกัน คือกำนันหลงผู้ใหญ่ คือว่ากำนันนั้น ผู้ใหญ่นี่เป็นผู้ใหญ่หญิง นั่น เป็นผู้ใหญ่หญิงถึงเป็นลูกน้องกำนัน แล้วก็ผู้ใหญ่นี่เป็นหม้าย นั่น กะนี่รักกับกำนัน นั่น พอได้กัน รักกำนันก็ได้ กำนันก็เอาด้วยเลย นั่น กะนี่พอได้กันแล้วกัน กำนันกินหลงผู้ใหญ่ อันแล้วกำนันกินหลงผู้ใหญ่ โอ้ นั่นแหละวะ ทีนี้แกรับรำวงนะ พอรับรำวงเช้ากันขึ้น มึงว่า บอ ป ปร ใครต่อใคร โบเปื่อนกุ้ง สจ. อบต. ก็มากันเต็มหมดแล้ว ป่าก็กันไอ้วัวมา มาแต่ห้วยยอดสองตัว มาแต่กันตังกับวัวว่าเขาแกงแท้ตัวหนึ่งเลย กันนี้กูในฐานะเป็นลูกน้องกำนัน ลูกบ้านแก เต็มที่เลยกู เชือดเนื้อกันนี้สับดูก สับดูกวัวแท้ตัวมันจะมากูต้องคอยอ้อยนี่ สับดูก มึงสองคนไหนอ้อย ไอ้อ้อยมันจับเป็นอย่างสับดูกกัน ลำตัวมันไป กันนี้กูกันเลย เต็มที่เลย กันนี้มากูทำเต็มที่ กันนี้กำนันว่า แกก็เห็น กำนันก็เห็น เห็นว่าเราทำดี กันนี้กำนันว่า นายทอง เหนื่อยจังแล้ว ต่อค่ำรำวงมารำนะ พันเป็นพรือนายทองเอานะ ขึ้นรำวงนะ ต่อค่ำขึ้นรำฟรีไปเลย เอาบัตรสัก 10 ใบ ฉีกให้กู 10 ใบไปเลย ว่ากำนันครับ ไม่ครับ เอาเถอะ เธอหลบไปตั้ง 10 ใบเลย ผมจะยกมือขึ้น ผมไม่ใช่รำเป็นรำวง โอ้ แกว่านั่นลาวได้กินได้สักนิดแล้วกันนั้น ก็ว่าไม่กำนันเด้อ แค่นี้ก็ดี ผมว่าพันนี้ได้นะกำนันนะ ผมขออนุญาตขึ้นไปนั่งบนเวที แกว่าพรือ เข้าไปช่วยนั่งดูแลกัน ครับ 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 กันนี้ก็ดีรับรำวง 6 เดือนนู้นเลย เดือนเช้าหน้าบอด เดือนเช้า ว่าได้เตะกันเนี่ย กูขึ้นไปกล่าวเรียกขวัญใจ ระหว่างดูรำวงค่อยมา พอรำวงมาถึงกันลงมือ ก็ไปกินข้าวกันเรียบร้อย รำวงก็แกงหัวมันแหละ กูก็กล่าวเรียกขวัญใจที่เล่ ขนาดแดดร้อนเหมือนนี้ อ๋อ มันร้อนวันนี้ตายปอน กูก็กล่าวรำวงอยู่ กันนี้ก็กล่าวกันรำวงก็พอค่ำ ไม่ใช่ก็มีการจะก็สวดเลยล่ะ ไม่ใช่การรอบก็แต่ละ ลงมือเลยรำวง ยวนอย่าเล ยวนแล้วมายวนอย่าเล จิตใจว้าเหว่ ไม่รู้จะเหล่ไปหาใครวะ สามเร่รอมึงว่ากว่า กันดีกูแลรำวงพอดี ก็มันปลาปลากว่าปลา นี่ นี่หยวก นี่หยวก นี่ <laughs> เต้าหยวก แม่เอ้ยแม่ กูก็นั่งแลรำวงดิ เฮ้ย เจ็บแม่ของกูมันตำมาเอ้ย พอเห็นก้าเด็กก็ นั่น กันพอดี พอกลางเวทีมันเด็กพวกวัยรุ่นมันเห็นว่า เออ ลุงทองนู่นระโยแล้ว ซาปะตุงโยงโยง เออ ซาปะตุงโยงโยง เออ กูกันนี่กูบัดสีเด็กเลย เย็ดแม่ม กูยบสีอะ มึงยบเลยล่ะ กูแยกแต่ว่างลงด้านนั้น เย็ดแม่ ก็เดี๋ยวใจนึงไอ้บ่อันนี้ก็ลบผู้ใหญ่หลายก็อันแหละ โบพรรคพวกที่มานโบ สจ. รอบเมากำนันก็เมาให้ก็ขึ้นรำกันแล้ว รอบเมาพอดี แห่เอ้ยแม่ แล้วก็มาแจนตรงนั้นแหละ บ้านน้องแล้วอยู่ขวางทางโน้น บ้านพี่แล้วอยู่ขวางทางนี้ หัวสะพานตรงกัน อาบน้ำกันเนี่ยละคันทุกที ฮือมาบาที คำกรบรักกันรักกัน ฮือฮือ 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 ฮือ ว่าไง รำวงหยุด เย็ดแม่ม ถ้ารำวงไม่หยุด คนตายบนเวทีถึงศพ กับพวกเด็กรำวงก็แว่วว้าวแว่วว้าว ก็แล่นผ่านกันหมด นี่กำนันมาปรามความปราม กำนันว่าไซนายทองไซ เออ ชักกริช นายทองชักกริชใส่บนเวที เออ เอากริชลง เออ แล้วคนพันกูโมมึงก็รู้ประวัติอยู่ กูไม่ใช่ปล่อยกำนันกู เย็ดแม่ มึงแทงเอากำนัน เอากริชลง กว่ากำนันมานี่ เสียหายแล้วกำนัน เออ กำนันว่าพรือนายทอง กว่าด้านเวที หิบไข่ผมทั้งพวงแล้ว ถึงแค่นี้แกว่าร่องไหน แกว่าร่องไหน กูว่าร่องนี้ ร่องนี้ ร่องนี้ โอ้ กำนัน เดี๋ยว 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 ช่วย จะช่วย จะช่วย อยู่เฉยๆ ทำยิ้มยิ้มเอาไว้ กากำนันแกไปเอาชะแลง ถึงไอ้ชะแลงนี้มันจะมาจากหนมจีนล่ะ แกพาไปถึงแกถามกูว่า ไหนนายทองร่องไหนแม่น กูว่าร่องนี้ ร่องนี้ ไข่กูเล่นร่องนี้ แต่กำนันแกกัดร่องโด เย็ดแม่มแน่นก็เปื้อเลย กำนันแกกัดด้านแรกๆ กะปะละกูกันนาเกี่ยวเป๊ก ทีนี้บ่ อปพร. บ่นี่แล้วบ่ไอ้ไรโยบ่ไอ้ยิ้มบุญมาลำตัว ไอ้ตัวจะเดียด มาถึงช่วยรักแร้กูว่า เอาลง จกขึ้นรถไฟยังต้อง แต่ไม่ใช่เรื่องบัญชีคน เยอะดังปึ๊ดเนี่ย กูว่าถึงมือกำแล เย็ดแม่มเบอร์ปั๊บ เบอร์ปั๊บ ขาดแล้วเลย คนตายตุ้นน่ะ ช่างมากกว่าอยู่เป่งปังเป่งปัง ใช่ ชิงไข่กูกันนี่ ก็ตั้งแต่บัดนั้นนะกูเที่ยวโทรศัพท์มันไม่สัญญาณแหละครับ มันไม่สามารถโทรหลบได้ มันวางสายไม่ร่มพันพรือ มึงโทร เออ โทรหาใคร ผมปนไหนอยู่ในตักทีเนี่ย ก็นี่โมรู้แล้วว่าน่าไปโยทำธุระไปแต่โยกับหนังภิรมย์ โยกับโมภิรมย์มันหนังที่โต แลมันดีโจ้ ดีโจ้เล่นธุระอยู่บ่อยเลย กะนั้นแหละ กะมันไม่รู้มันปนไหนนะ เย็ดแม่มอกมันตับมานั่น อันจะเรียกงานลำตัวกูเห็นนานกอดแบบถ้ามึงนอนเมาใกล้เล่นอยู่ จาดบรือ อ๋อ ไอ้นั่นกูยืมมาจากห้วยกบ อย่าบรือเลย <laughs> ไอ้โม่ดับเจือนะ โอละทั้งสองฝ่ายแยกทางเสมือนอย่างว่า ละทั้งสองฝ่ายแยกทางเสมือนอย่างว่า ที่ในอำเภอถูกฆ่า เราไม่รู้ว่าตนคนผู้ไหน ถึงฆาตกรยังไม่รู้ผู้ใด ใครจะทำไทยแต่งตกยกนิทาน